สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็เมื่อวานนะฮะโอ้โหทีมงานโปเกมอนโกนะฮะจาก Niantic เนี่ยนะฮะ ปล่อยกิจกรรมปล่อยข่าวปล่อยอะไรไม่รู้แบบรัวๆเลยนะครับก็โอ้โหปวดหัวเหมือนกันนะครับ <laughs> นะฮะกะฆ่าเราให้ตายแน่ๆในปีหน้าครับผมเชื่อผมได้เลยครับ ก็ มาเริ่มจากอันแรกก่อนแล้วกันนะครับคือเนื่องจากมันมีหลายอันมากนะครับก็จะทำค่อยๆทำคลิปทยอย อธิบายทีละอันนะครับ สำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านข่าวนะครับ ก็เริ่มจากกิจกรรม 12 วันแห่งมิตรภาพเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มในวันที่ 19 นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับตอนตี 4จนถึงวันอังคารที่ 1 ธันวานะครับตอนตี 4เช่นกันนะครับ ก็12 วันนะครับ 12 วันนี้เรา จะทำ เรียกว่าอะไรดีเพิ่มระดับมิตรภาพเพื่อให้ เพื่อนของเราเนี่ยฮะไปได้ถึง4หัวใจมากให้มากที่สุด นะครับเพื่อรับ XP นะครับ แล้วในกิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ระดับมิตรภาพนะฮะจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากปกตินะฮะ โดยการเปิดของขวัญนะฮะแลกเปลี่ยนโปเกมอนนะฮะก็คือเปิดของขวัญ แล้วอย่าลืมส่งให้เพื่อนด้วยนะไม่ใช่เปิดของเพื่อนอย่างเดียวแล้วไม่ส่งเลยนะฮะ แล้วก็แลกเปลี่ยนโปเกมอนครับก็คือ trade โปเกมอนนั่นแหละ นะฮะ แล้วก็ battle ด้วยกันในการตียิมตีบอสนะครับก็คือตีบอสด้วยกันตียิมด้วยกันก็จะได้คะแนนมิตรภาพเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่า PVP กันเองนะฮะก็จะได้ ระดับมิตรภาพเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ ไปถึง4หัวใจได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ อันถัดมานะฮะก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะฮะเมื่อเราไปสู้กับบอสนะฮะร่วมกับของเพื่อนนะฮะ ก็คือ ปกติเวลาเราตีบอสใช่ไหมฮะเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะตีแบบ พลังโจมตีธรรมดา แต่ถ้าเรามีเพื่อนอยู่ในตี้ด้วยนะฮะถ้าเรามีเพื่อนอยู่ในปาร์ตี้ด้วยนะครับ มันจะเพิ่มพลังในการโจมตีทำให้ตีลงง่ายขึ้นครับอาจจะใช้คนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะก็คือเรามีบัตรตีบอสระยะไกลนะฮะใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ สามารถตีบอสจากที่ไหนก็ได้นะครับถ้าเพื่อนชวนนะถ้ามันไม่ชวนเนี่ยไม่รู้จะตียังไงนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ต่อมานะฮะ XP นะฮะจะเพิ่มเป็น2เท่าจากการจับโปเกมอนนะฮะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่1ธันวาเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากถึงเลเวล40ไวๆนะฮะช่วงนี้จับโปเกมอนให้เยอะที่สุดนะฮะ แล้วก็เพิ่มระดับ เพื่อนด้วยนะฮะ friendship สำคัญนะครับ อันดับต่อมานะครับ ก็ช่วงนี้ที่เขาเร่งให้ถึงเลเวล 40 เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเลเวล 50 มานะครับก็ไม่ง่ายแหละครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แต่อยากให้ถึงเลเวล 40 กันทุกคนนะครับ ก็ถ้าถึงเลเวล 40 ก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ เราจะได้รับรางวัลพิเศษนะฮะ คือเหรียญ Legacy นี่ คือผมคาดว่านะครับมันจะเป็นเหรียญที่เอาไว้บอกว่านะครับ บอกว่าคนเนี้ยนะครับ คนที่มีเหรียญเนี่ยนะครับ ถึงเลเวล 40 นี่ แบบถึงเลเวล 40 ในชุดแรกๆ อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะฮะ ซึ่งถ้าหลังจาก วันที่ 31 ไปแล้วนะฮะ ก็คือเริ่มปีใหม่นะฮะ วันที่ 1 มกราเนี่ยนะครับ ใครถึงเลเวล 40 ก็จะไม่ได้เหรียญแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ถึงก่อนนะฮะ ก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเร่งหน่อยครับช่วงนี้ นะฮะ และงานวิจัยคือนอกจากจะได้เหรียญแล้วนะฮะ จะมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะฮะ แล้วก็รางวัลจะเป็นหมวกเกียราดอส ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงครับหมวกเกียราดอสนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันละกันนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะฮะ add เพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนให้เร็วที่สุด แล้วก็ ถ้าเพื่อนใกล้ถึง 4 หัวใจนะฮะ พยายามนัดกันนะฮะ นัดกันคือ add ไปแล้วก็ขอลงขอไลน์กันด้วยเฮ้ย <laughs> นะครับ จะได้รู้ว่า เอ้ย คนนี้นะ ID นี้นะ เป็น อะไรนะ เลเวล 40 แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ประมาณนั้น ประมาณนั้น เอ๊ะ ผมจะทำยังไงดีวะ นะฮะ เดี๋ยวอาจจะมีอะไรที่แบบทำให้ ลงทะเบียนกันและ add เพื่อนกัน แล้วก็ อะไรดีอ่ะ ให้มัน เจอกันง่ายหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะทำยังไง เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ โอเคนะฮะ ก็ 12 วันแห่งมิตรภาพก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกคน ลงนะฮะ ID นะครับ ผมอยากให้ลง ID แล้วกันนะฮะ เอ้ย เลข อะไรนะ เลขที่จะ add friend นะฮะID ที่ชื่ออะไรนะฮะ ID ในเกมนะ ชื่ออะไร หมายเลขอะไรนะครับ ที่จะให้เพื่อน add นะฮะ ถ้ามีไลน์นะครับ สามารถให้เพื่อนได้ ให้มาเลย เวลาเพื่อนมาค้นหาจะได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณเนี้ย นะครับ แต่ไลน์ผมไม่อยากให้ว่ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมีคน add ไปขายของกันเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับ พูดยากมากเลยไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ คือจริงๆเขาอยากให้เพื่อนมันมาอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ อยู่ไกลกันมันลำบากครับ ก็ไปคุยกันเองแล้วกันครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ ใครสะดวกให้ก็ให้ ใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับผมประมาณนี้โอเคนะฮะ คลิปนี้ผมไว้แค่นี้ นะครับ สวัสดีครับ